เป็นรุ่นแรกรุ่นเปิดลงเลยนะคะแค่นี้หนูว่าพอแล้วนะ ร้อยกว่าลูกน่ะ
อืม
เกือบถึงสองร้อย
กับกับปริมาณนะ
เกือบสองร้อยนะเนี่ย
โอ้โหย นี่ถ้าติดหมดนี่นะโอ้โหเป็นเรื่องเลย
ถอยทิ้งไปเยอะแล้วนะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยต้นเดียวก็ตันหนึ่งแล้ว
<laughs> ต้นเดียวตันไม่ไหวพี่นาพี่นาได้ไปเหลือพี่นกนะ
เออ แล้ว
เออ
ก็ได้เห็นไหมมันติดเยอะมากเลยเนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะจุดเด่นคือมันออกตามท้องกิ่งนะอันนี้มันต้นยี่สิบกว่าปีอะ แต่มันออกตามท้องกิ่งอะ
ใช่
ไอ้ปลายกิ่งน่ะคือเป็นธรรมชาติของทุเรียนแก่ แต่ใต้ท้องกิ่งน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยดูดิพี่
ไปชี้ไปชี้ชวนชื่นชมหน่อยดิ
อ่าดูดูดูนี่ก็ออกนี่
โอ้โหแบบนี้เลย กิ่งออกใหญ่ปกติมันไม่ค่อยออกนะเนี่ย ปกติมันไม่ออกนะใต้ท้องกิ่งน่ะแต่ของเราออกมันเป็นกิ่งแก่
ไม่ออก